ช่วงรีวิวของกินหรือรีวิวของ Sa-tag นะครับผมมื้อนี้ผมรีวิวน้ำอยู่ร้านแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับก่อนสิไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจนำเด้อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงรีวิวของกินหรือรีวิวของ Sa-tag นั่นเองนะครับผมผมไปหารอสื่อซานมไข่มุกนะครับร้านนี้นะครับชื่อว่าร้านหมีพ่นไฟหรือ The Fire Bear สีเต่าสาวสั้นสือปาซันเซอร์นะครับผมกันราคาสิเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับมีอยู่หลายเมนูอีหลีนะครับผมผมสิ insert เมนูให้นะครับชานมไข่มุกของแบรนด์หมีพ่นไฟนะครับก็มีทั้งหมด สิบ เมนูนะครับสำหรับมื้อนี้ผมสิสั่งมา สอง เมนูนะครับก็คือชา milk tea กับโกโก้ dark โกโก้นะครับผมก่อนสิไปสั่งนะครับผมสิแนะนำสามเมนู signature เลยก็คือฮอกไกโด milk tea แล้วก็ dark cocoa นะครับเป็นคือกันบ่เวลากินชานมไข่มุกนี่ของสีแซ่บบ่แซ่บก็ย่องอยู่ที่ไข่มุกนะครับสำหรับร้านนี้ไข่มุกเพิ่นดีอีหลีนะครับนุ่มนะครับละมุนลิ้นนะครับผมมาเลยนะครับบ่เว้าหลายนะครับก่อนอื่นนะครับวิธีการเฮ็ดของเพิ่นนี่พิถีพิถันอีหลีนะครับใส่ทั้งวิปครีมลงไปทั้งหน้าแก้วเฮานะครับแล้วก็โรยด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับจากนั้นมันสิมีเรื่องเซอร์ไพรส์ขึ้นมาน่ะคือว่าอ้ายเพิ่นเอาแก๊สมาเผานะครับอ้ายอ้ายเจ้าคือเอาแก๊สมาเผาเพิ่นบอกว่าเพื่อความหอมบักหลาเอ้ยมันหอมอีหลีนะครับผมลองซิมเบิงดูดคำแรกโอ้ยติดใจพอเพิ่นเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับมีเรื่องเซอร์ไพรส์กว่านั้นนะครับเพิ่นเอาไปเสิร์ฟไปเฮาอยู่ในปากหมีนะครับผมกับบ้านนอกเขากรุงใหม่ๆนะครับบ่ฮู้เรื่องว่าต้องเฮ็ดจังไดนะครับสรุปต้องเอามือล้วงเข้าไปในปากหมีจังซี่นะครับโอ้ยขำเจ้าของนะครับส่วนอีหลาคำแพงที่ไปน้ำนี่ก็มากแห้งนะครับเกียนจนว่ายิ้มพุ่นนะปื้ยยิ้มเปยนะครับอันนี้ก็คอยนะครับจังใดก็หากมาคลิปนี้นะครับผมการรีวิวของกินนะครับอยากให้ไปรีวิวหมุงใดนะครับอินเสิร์ตมาใต้คลิปผมได้นะครับขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีครับ